และนี่ก็คือ ชะตาที่ร้านคู่แข่งของผมจะต้องพบเจอ นั่นก็คือกองขยะจากร้านของผมเอง นี่ไงเอาไปเอาขยะทั้งหมดของร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับผมmeesombutgamerนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Supermarket Simulator นะครับผม นี่คือชะตากรรมของร้านคู่แข่งของเรานะครับ ที่บังอาจมาเปิดร้านใกล้เรา บังอาจมากขยะทั้งหมดทั้งมวลก็ยังต้องตกไปอยู่ที่ร้านนั้นนะครับผมพนักงานทั้งสองท่านนี้ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้ยและนี่ก็คือพนักงานใหม่ของเรา ฝาแฝดของเบเบ้นั่นเองนั่นก็คือโบโบ นะครับผมว้าวนี่คือพนักงานใหม่ของเราที่เราจ้างมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันว่าร้านของเราจะขายดิบขายดีขึ้นไหมเมื่อเราตัดคู่แข่งไปหนึ่งร้านนะครับผมไปชมกันเลยครับโอ้โหลูกค้าก็จวกเอาจวกเอาเลยนะครับเนี่ยหุยขายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเอ้ยมันจะใช่หรือเปล่านะ อุ้ยอุ้ยจ้วงจ้วงจ้วงเข้าไปเดี๋ยวได้เติมของไม่พักโอ้ยตอนนี้ลูกอมบอลเบกหมดแล้วนะครับผมพร้อมกับช็อกโกแลตชงเด็กนะครับผมตามด้วยพวกนี้อย่างละกล่องเลยนะครับเราก็ต้องจัดไปอย่างละกล่องสิครับผมเค้กช็อกโกแลตเค้กแล้วก็ตัวบอนเบกนะครับเป็นตัว candy นะครับผมเอามาเติมอย่างละกล่องเลยจั่วจั่ว เราก็เอามาเติมชั้นล่างก่อนซัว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 ซ้ายสลับขวาให้มัน balance กันนะครับผมตามด้วยช็อกโกแลตขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาแบบนี้ให้มัน balance กันเอาละเติมเค้กให้เต็มชั้นนะครับผม อ้าวเฮ้ยเต็มแล้วยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งโถไอ้ลูกค้าเรียนเชิญหยิบได้เลยนะครับเค้ก ดีมากครับคุณเจทางเราจะได้เติมไปหนึ่งชิ้นแล้วเอาก็ไอ้นี่ไปทิ้งนะครับ โอ้ยตัวนี้ตอนข้าวบาสเบกบาเบร่บาบุสมุของเราได้หมดแล้วนะครับผมเอามาสัก สองลังแล้วกันนะครับผมโอ้ชาดำของเราก็หายไปช่องหนึ่งนะครับน้ำมันหายไปช่องหนึ่งโอเค เราทำการสั่งซื้อเลยครับเริ่มจาก ตัวชาดำก่อนละกันแพ็คหนึ่งบาบาบาสเมติของเราสัก2แพ็คครับผม ซื้อแบบจุใจเพื่อต้อนรับลูกค้านะครับของเราจะขาดไม่ได้นะครับเราต้องสั่งแบบตลอดเวลานะครับผมข้าวบาสเมติก่อนเลยนะครับจัดไป1ลัง จัดไปชาดำหนึ่งรังนะครับผมเติมแบบจั๊ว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 เลย ต่อมาก็จะเป็นแป้งฟ้านะครับผมแป้งฟ้าก็เต็มอยู่แล้วเราซื้อมาได้อย่างไรนี่น้ำมัน olive oil นะครับผมจัดไปจั๊ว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 เรียนเชิญลูกค้านะครับผมซื้อไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจสุดแสนจะสำคัญนั่นก็คือ การโยกย้ายขยะจากร้านเราไปศัตรูตรงข้ามยังไงล่ะเอารับไปเอาไปให้หมดเอาไปเฮ้ยเอาไปเอาไป เราจะต้องทำร้ายคู่แข่งแบบนี้นะครับผมคุณลูกค้า เห็นหรือเปล่าร้านนี้ขยะเยอะแยะไปหมดเลย เป็นร้านซักรีดที่ดูแบบไม่ค่อยสะอาดเลยนะครับเนี่ยรับซักรีดลด 10% น่ะ โอ้แต่ว่าร้านสกปรกขนาดนี้ ใครจะมากล้ามาซักด้วยเราเฮ้ยโอ้ ของในชั้นนะครับผมเราจะให้เบเบ้กับโบโบนะครับคอยเติมน้ำในตู้นะครับผมอย่างเดียวนะครับตอนนี้แต่ตอนนี้น้ำในตู้เราได้หมดแล้วนะครับผมเราต้องซื้อน้ำส้มน้ำเปล่าเป๊ปซี่โคลาแล้วก็สไปรท์นะครับผมแทบทุกน้ำเลยทีเดียวเชียวอารามาเริ่มจากสไปรท์เป๊ปซี่โคลานะครับผมตามด้วยน้ำส้มนะครับน้ำส้มเราก็จะเป็นตัวน้ำเปล่านะครับผม เราก็กดสั่งไปดิแล้วก็ตามด้วยขึ้นราคาโอ้ยเริ่มขึ้นราคาแล้วว้าวขอเอ้ยโอ้โหพี่แท็กซี่ยังโหดไปหรือเปล่าเนี่ยเรากำลังจะเติมของเลยพี่จะมาชนผมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมของเข้าแร็กก่อนนะครับทุกคนร้านเรามืดแล้วหรอกโถ่เอ้ยเดี๋ยวเราเติมข้าวบาสเมติก่อนนะครับผมใครไม่รู้เอามาทิ้งไว้หน้าร้านอ้าวกาแฟเราก็หมดเกลือก็หมดของหมดไวเกินตั้งแต่ตัดคู่แข่งไปเนี่ยเอ้ยเติมของไม่ทันแล้วครับเฮ้ โอ้ย มันต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ยจำไม่ได้แล้วเกลือเดี๋ยวเราไปซื้อแค่นี้ก่อนแล้วเราก็ไปขึ้นราคาตัวโคลาของเราก่อนนะครับผมมีขึ้นแล้วไม่มีลงนะครับร้านนี้ ร้านเราขึ้นอย่างเดียวไหมมีลงราคาถ้าลงเนี่ยคือแปลกๆและไม่ใช่นโยบายของร้านเรานะครับ แต่แพงแค่ไหนลูกค้าก็ต้องซื้อเด้อ นี่คือข้อบังคับเลยตึ๊ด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  โอ้ยคิดเงินอย่างรวดเร็วกระติดกระติด ติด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 โอ้ย บ๊อบบ๊อบและเบบเบบนี่ของเรานี่ของจริงนะครับเนี่ย เฮ้ย คิดเงินอย่างไว เอ้ยงานนี้ไม่รวยไม่ได้แล้วร้านของเราเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเราจะเติบโตร้านของเราโอ้ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ของใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือพวกน้ำยาซักผ้าอะไรแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอามาไว้ตรงนี้กันนะครับผมโอ้ยพวกน้ำยาถูพื้นน้ำยาซักผ้าของเรามาแล้วโอ้ยนี่เป็นครีมอาบน้ำนี่นะเดี๋ยวเราเอาไว้ ตรงนี้ละกันพวกครีมอาบน้ำเนี่ยมันจะต้องเห็นเด่นชัดอยู่หน้าร้านนะครับผมเผื่อลูกค้าท่านใดสะดุดตาอันนี้จะเป็นน้ำยาล้างจานนะครับโอ้ เชิญหยิบได้เลยครับเดี๋ยวเป็นแนวนอนดีกว่า มันจะได้เลือกหยิบง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ทำความสะอาดนะครับผมเป็นสเปรย์เช็ดกระจกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่น่าจะใช่เดี๋ยวเรามาวางไว้ตรงนี้นะข้างๆกันตามด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำหรือเปล่าเป็ดโปหรือเปล่าครับเนี่ยพี่เอ้ยโอ้โหตามด้วยเทชชู่เทชชู่ก็ต้อง โอ้โหแพ็คเบลเลอร์เลย เทชชู่แพ็คใหญ่ ไปเช็ดตูดนะครับผมอันนี้เป็นครีมอาบน้ำโอเคใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่เป็นนมนะครับไม่เกี่ยวกับตัวของใหม่ของเราอันนี้คือเทชชู่อีกเช่นกันเทชชู่ก็ต้องวางไว้นี่เยอะๆเลยเทชชู่เนี่ย เพราะว่ามันเป็นความต้องการขั้นสูงนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าจะต้องมีใช้ทุกบ้านนี่เป็นสเปรย์ทำความสะอาดนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย เหมือนครีมยาสระผมนะครับ คิดว่ามันคือยาสระผมละกันวางไว้ข้างๆครีมอาบน้ำเนี่ยแหละขวดแบบว่าเขียวอีเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งราคากันอย่าลืมอันนี้คือ 3.05 อู้ยารังโอ้อันนี้ 20.54 เลยเหรออุ้ยกำไรเน้นๆน่ะนี่ 4.73 นะครับผมตามด้วยตัวครีมอาบน้ำเป็น 2.1 อันนี้ยาสระผมเป็น 6.06 นะครับผมตามด้วยตั้งราคาทิชชู่เป็น 15.41 ต่อแพ็คนะครับ ทิชชู่นี่โคตรแพง เอาล่ะเปิดร้านกันจ้ว เรียนเชิญครับลูกค้าวันนี้เรามีของใหม่เข้ามานะครับ เป็นทิชชู่น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็สบู่ถูตัวนะครับลูกค้า ระแวกนี้ผมรู้นะครับว่ายังไม่อาบน้ำกันนะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็อยู่ระแวกนี้เช่นกันอยู่มานานแล้วด้วย ตอนนี้เรามีครีมอาบน้ำเด็ดๆดีๆใส่ทีหนึ่งไม่ต้องอาบน้ำไป3 วันตัวก็ยังหอมนะครับผมพร้อมกับยาสระผมสูตรพลังช้างนะครับสระแล้วหัวสะบัดที โอ้ยผมนุ่มสรวยสวยเก๋ก็เลยทีเดียวเชียวอันนี้ก็คือน้ำยาล้างจานนะครับผมเททีเดียวไม่ต้องขัดนะครับผมความสะอาดนี่มันทำได้ด้วยตนเองนะครับผมกินข้าวพร้อมน้ำยาล้างจานเข้าไปได้เลยเอ้ยใครกินก็ตายสิครับพี่เอ้ยน้ำยาล้างจานยี่ห้อของเราเนี่ยมันสูตรหมักจากธรรมชาตินะครับผมน้ำเปล่า 100% นะครับไม่มีน้ำยาธรรมชาติอะไรผสมอยู่เลยดื่มได้แน่นอน เอาละของแค่นี้มันไม่พอนะครับเราก็ต้องอัปเกรดร้านของเราไปอีกหนึ่งขั้น ขั้นต่อไปก็จะมีชีสยี่ห้อใหม่โอ้ยนี่ทูน่านี่ต้องเพิ่มตู้เย็นแน่เลยยังไม่เอาแล้วกัน อันนี้ไงมี butter มีซีเรียลใหม่มี chicken ด้วยนะครับมีเฟรนช์ฟรายพิซซ่า potato นะครับมีพวกมันฝรั่งอะไรอย่างนี้มาใหม่เราก็ต้องสั่งซื้อกันไปเลยดิครับโอ้ยเราก็ต้องซื้อไปเลยของใหม่เข้าตู้ฟิตที่เราเคยซื้อมาในที่สุดเราก็จะได้ใช้ตู้ฟิตสักที เราก็ไปเติมของกันเลยดิครับเอาละครับเนื้อไก่ร้อนๆนะครับผมขออนุญาตใส่และใส่ราคาก่อนนะครับเพราะตอนนี้เราเปิดร้านอยู่ เราก็วางไก่ไป1แพ็คจัดไปครับอันนี้ก็จะเป็นตัวพิซซ่านะครับคุณลูกค้าผมอนุญาตวางนิดนึงแล้วก็ใส่ราคาอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวลูกค้ามาหยิบเราไม่ทันเติมนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าจะได้ของถูกแล้วเราจะได้ของขาดทุนนะครับซื้อมาแพงอุ้ยพิซซ่าแพ็คเดียวได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยปลื้มปริ่มจริงๆอุ้ยเดี๋ยวต้องสั่งตู้เพิ่มนั้นเนี่ยพิซซ่าไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องวางไว้ข้างๆก่อนอันนี้จะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายนะครับวางไว้ก่อนละกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายอีกแล้วนะครับวางไว้ก่อนเหมือนเดิมนี่ก็จะเป็นไก่นะครับโอ้ยไก่หมดอย่างไวเลยขายดิบขายดีเกินไปแล้วเฮ้ยลูกค้าหยิบไปตอนไหนเนี่ยเพิ่งเติมเมื่อกี้เองเฮ้ยนี่มันสินค้าไม่ได้ลดราคานี่มันเต็มราคานะครับ โอ้ยลูกค้าก็หยิบกันไวเกินเนี่ยซื้อตู้เพิ่มมาอีกสัก2ตู้นะครับ1ซองจัดไปเรามาตั้งไว้หน้าร้านตรงนี้แหละเป็นเพิ่มเติมคล้ายๆกับร้าน ซีวินอีเลวุนนะครับผมจัดไปตู้นี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวแม่วางของก็ต้องราคาของด้วยเดี๋ยวลูกค้าบางอาจมาหยิบไปไม่ทันตั้งตัวนะครับ จัดไปใส่เฟรนช์ฟรายแบบเต็มตู้ ของเรามีในสต็อกตลอดเวลาเชิญลูกค้าหยิบได้เลยครับ และอีกตู้หนึ่งก็จะอยู่ด้านไหนดีนะตรงนี้ก็แล้วกัน ไหนๆมันก็ไม่มีที่จะวางแล้วเราก็วางตรงนี้ซะเลยตู้นี้เราก็จะให้เป็น เราก็จะให้เป็นพิซซ่าก่อนละกันครับทุกคนโอ้โหเติมพิซซ่าแบบเต็มอิ่ม โอ้ยตู้พวกนี้มันไม่พอแล้วเฮ้ยโอ้โหของพวกนี้เราก็ต้องเติมสต็อกนะเนี่ย หมดยังไวเลยโอ้ยขยะเริ่มไม่รกร้านเขานะครับเริ่มรกร้านเราแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้วมีพนักงานเติมของอย่างเดียวแต่มีพนักงานสั่งของไหมเนี่ยร้านเราของหมดอย่างไวเลยโอ้ยเกือบโดนรถชนแหมพี่ก็ใจเย็นๆกันหน่อยก็ได้โอ้โหเห็นคนแล้วแบบว่าไม่เบรกเลยหรือยังไงเนี่ยโอ้ยเราซื้อบอลเบรกมาเติมแล้วนะครับผมเราก็ต้องเติมให้เต็มที่เต็มชั้นกันไปเลยเติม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  เรื่องนี้ก็จะเป็นตัวซีเรียลนะครับผมซีเรียลยี่ห้อนี้ขายดิบขายดีมากนะครับผม เราก็เลยสั่งมา2แพ็คซะเลยเอ้ยมันเต็มทุกชั้นแล้วนี่นาเดี๋ยวเราลองเติมตรงนี้ให้เต็มก่อนโอ้ยเต็มทุกชั้นจริงด้วยเรามาไว้ฝั่งนี้หน่อยหนึ่งก็ได้อะ ไหนๆชั้นมันก็เหลือแล้วอันนี้จะเป็นตัวเค้กนะครับผมหมดแล้ว1ชั้นด้านล่างโอ้ยของขายดิบขายดีเติมไม่ทันแล้ว นี่ครับเค้กก็เต็มนะครับผมแต่ฝั่งนี้ยังว่างก็เติมเข้าไปหน่อยอะแถมให้ นี่ก็เป็นช็อกโกแลตนะครับผมจัดหนักจัดเต็มนะครับ ช็อกโกแลตแบบหวานฉ่ำอร่อยละมุนในปาก ลูกค้าท่านใดชื่นชอบก็เชิญหยิบได้เลยนะครับ ตอนนี้3 ทุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วของหมดคือหมดเลยนะครับลูกค้าทุกท่านขอเตือนนะครับ ของชิ้นใดที่ลูกค้าต้องการอยากจะหยิบอยากจะได้นะครับให้รีบหยิบนะครับผมเพราะว่าเราสั่งของไม่ได้แล้วในตอนนี้ในวันนี้นะครับผมเอ้ยของดีโอ้โหน้ำยาล้างจานเราก็ขายดีโอ้ยสบู่ทิชชู่ดียิ่งขายดีเลยต้องมีทุกบ้านนะครับผมไว้เช็ดตูด เดี๋ยวตูดไม่สะอาดนะครับโอ้ยของหมดบานเลยเติมของไม่ทันแล้วเอ้ยโอ้ยไก่หมดตู้อยู่ยี่ห้อเดียวโอ้โหอย่างอื่นเต็มตู้อยู่เลยเนี่ยเอ้ยไก่มันขายดีเกินไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเราต้องสั่งไก่มาเพิ่มนะครับในวันถัดไปเอาละเดี๋ยวเราจะต้องปรับปรุงร้านกันนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าที่ยืนไม่ค่อยจะมีแล้วตอนนี้ พื้นที่มันคับแคบเหลือเกินเดี๋ยวเราจะต้องเพิ่มตู้นี้มาอีกหนึ่งตู้นะครับ ในวันถัดไปเรามาดูผลกำไรกันอุ้ยติดลบไป 2,000 อุ้ยเนี่ยเราอัปเกรดร้านแบบว่าดิบเถื่อนมากเดี๋ยวเราซื้อเฟอร์นิเจอร์ตู้นี้เพิ่มมาอีกตู้หนึ่งนะครับเพราะว่าขายดีเกินสำหรับไก่ทอดของเรานะครับ เดี๋ยวไก่ทอดจะมาอยู่2ฝั่งนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องย้ายพิซซ่ากลับมาตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคเราก็ทำการย้ายพิซซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องสั่งไก่มาเลยดีครับ ทั้งหมด 4 แพ็คโอ้ยสินค้าขายดีก็ต้องเติมตลอดเนาะ1 2 3 4เนาะแล้วก็มาเผื่ออีก2อ่ะโอ้ยขายดิบขายดีมันก็ต้องมาเติมอย่างเงี้ยละน้อง โอ้กล่องสูงมากอ่ะไก่งวงไก่งาไก่บ้านเนี่ยอยู่ที่ร้านเราหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าทุกท่านชื่นชอบติดใจก็กลับมาซื้ออีก โดยเฉพาะไก่งวงชิ้นนี้นะครับผมชิ้นใหญ่ชิ้นโตราคาถูก ชิ้นละ300เองโหถูกกว่าน้ำยาล้างจานอีกเฮ้ยน้ำยาล้างจานเราเติมสต็อกแล้วนะครับของหมดบานเบเลยโดยเฉพาะทิชชู่ของเรานะครับเราก็ต้องเติมทิชชู่กันหน่อย ทิชชู่เราก็ต้องเอาเยอะๆเอ้ยซีเรียลรสใหม่นี่ว่าลืมไปว่าเรามีซีเรียลรสใหม่เราก็ต้องซื้อมา4แพ็คกันเลยดีครับ potato bag อีกต่างหาก โอ้ยของใหม่ลืมไปว่าเรายังไม่ได้ซื้ออีกทั้ง2ชิ้นโอ้สูงมากเลยครับลูกพี่อันดับแรกเราก็ไปเติมตัวทิชชู่กันก่อนนะครับทิชชู่เราเนี่ยอร่อยอย่าบอกใครเชียวเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเติมซีเรียลกันฝั่งนี้นะครับผมซีเรียลบี เราซีเรียลฝั่งนี้กลับไปเติมฝั่งนี้ 5.22 ดอลตั้งราคาด้วย อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่ของเรานะครับเติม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 ให้เต็มชั้นเลยว่าทิชชู่มันเป็นที่ต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็นซีเรียลรสใหม่ทั้ง2ชั้นชั้นบนเนี่ยยึดเต็มนะครับยึดแบบยึดเต็มอันนี้เป็นอะไรสำรองนะครับไปเติมทีหลังเอ้ยนี่มันเกะกะเหลือเกินนะซีเรียลรสเนี้ยเฮ้ยโอ้ยวางบนนี้ก่อนละกันโอ้โหอันนี้ก็ซื้อมาเยอะเกินเลย4แพ็ค โอ้ไม่น่าซื้อมาเยอะเลยโอ้ยอันนี้เป็น potato รสใหม่นะครับผมเอาอะวางไว้ตรงหลังช็อกโกแลตละกันโอ้โหนึกว่าเป็นเลเป็นห่อนี่มันฝรั่งเป็นลูกเลยนี่นาโอ้ยให้มาเป็นลูกเลยเหรอครับเพ่โอ้โห แม่ เยอะขนาดนี้ใครจะไปขายทันโอ้โหมันฝรั่งยึด2ชั้นเลยอันนี้เป็นอะไรสำรองละกันนะทุกคน โอ้ยซื้อมาแล้ว2แพ็ค4แพ็คอะอะไรสำรองอะไรสำรองไว้ตรงนี้ให้หมด ไว้เติมนะครับไว้เติมโอ้ยนี่มันจะเยอะไปไหนเนี่ย สูงขนาดนี้โอ้โห ขายของดีเกินไปหน่อยโอ้โหหมดทุกชั้นเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมทุกท่านโอ้โหเดี๋ยวมาเติมของก่อนปิดร้านกันนะครับผมโอ้ยหมดอะไรหมดบ้างเนี่ย checklist ก่อนชาดำสปาเกตตี้พาสต้านะครับผม เราก็ซื้อไปเติมกันแบบเร่งด่วนอุ้ยนี่ขยะมาแล้วเริ่มล้นหน้าร้านไปหมดแล้วนะทุกคนโอ้โห อยากที่จะให้ล้นหน้าร้านเขาจะกลายเป็นล้นหน้าร้านเราและตอนนี้ โถ่เฮ้ยเติมของก่อนแบบว่าด่วนๆเลยอะจัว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 เอาไปสปาเกตตี้นะครับผมจัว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  เราก็ต้องเติมเส้นนะครับชีวิตเราต้องมีเส้นถ้าเส้นไม่ใหญ่พอเนี่ยเราจะแบบว่าต้องพยายามด้วยตัวเองนะครับเฮ้ยโอ้โหนี่มันเส้นอะไรครับเนี่ย เอาล่ะเราก็เติมชั้นนี้เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมชาดำเราก็จัดแน่นแค่นี้แหละพอและเอาแหละนี่ซีเรียลเต็มยังก็ยังเต็มอยู่นะครับก็เททิ้งไว้ตรงนี้แหละโอ้ยตรงนี้ก็มีซีเรียลกับขนมปังนะครับเราก็สั่งซีเรียลหนึ่งครับผม วิธีการเติมของก็ต้องเติมทีละชั้นแบบนี้แหละไม่งั้นเดี๋ยวงงนะครับเราก็เติมซีเรียลไป เต็มแล้วก็โยนทิ้งไปแบบฉับไวแบบนี้แล้วก็เติมขนมปังแบบนี้นะครับผมโอ้ my god เอาตรงนี้ก็หมดนะครับเป็นน้ำมัน olive oil น้ำมันเหลืองน้ำตาลตาสู้ๆนะครับผมแล้วก็ข้าวบาสเมตินั่นเองนะครับผมครับ จัดไปครับผมโอ้ข้างๆก็มีแป้งแดงนะครับผมน้ำตาลตาสู้ๆอีกแพ็คหนึ่งแล้วก็ตัวซีเรียลนะครับผมสู้ๆเพิ่มอีกหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้กล่องอะไรกระดงกระเด็นไปเนี่ยเฮ้ยโอ้ระวางพักไว้ตรงนี้นี่นาโถดันเดินเหยียบซะได้เอาไปเลยหนึ่งกล่องเอาไปหนึ่งกล่องเอาไปอีกหนึ่งกล่องแบบแน่นๆนะครับซีเรียลอีกหนึ่งกล่องน้ำมัน olive อีกหนึ่งกล่องน้ำมัน olive oil อีกหนึ่งกล่องล่อข้าวบาสเมตินะครับผมเอาล่ะเรามาเติม olive oil กันก่อนดีกว่า อ๋อขยะก็ทิ้งไปอ่ะแล้วก็ข้าวบาสเมติก็มาเติมให้เต็มทุกชั้นเลยโอ้โห ปึ๊บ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 เอาเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นตัวแป้งที่หมดไปนะครับผมแป้งแดงนะครับยี่ห้อนี้ไม่มียี่ห้ออื่นผสมอยู่แล้วนะครับผมซีเรียลชั้นล่างเลยนะครับ ลูกค้าเป็นที่ต้องการตอนนี้ซีเรียลเราเยอะมากน้ำตาลตาสู้ๆด้านบนนี้เลยครับ เรียบร้อยเต็มทุกชั้นเต็มทุกชั้น น้ำแป้งแดงนะครับผมจัดไป แล้วตามด้วยตัว olive oil อีกหนึ่งชิ้นหนึ่งกล่องนั่นเองว้าวหุยเติมเต็มทุกชั้นแล้วนะครับผมน้ำมันเหลือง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 อ้าวเต็มหมดแล้วเรียบร้อยเย้ วับกระผม meesombutgamer ก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมซูเปอร์มาร์เก็ตใน part นี้โอ้ยขยะได้เต็มไปหมดเลยนะครับผมโอ้ยเรากะวางแผนไว้ว่าขยะพวกนี้เนี่ยจะไปต้องกองหน้าร้านของ ร้านคู่แข่งของเราในแต่ละร้านรอบๆนี้นะครับกลับไปกลับมาตอนนี้ขยะเกลื่อนพื้นไปหมดแล้วโอ้ยแต่ยังไงก็ หากชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมหากมีอะไรติเตียนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ผม meesombutgamer ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ
Posterized, we out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers, you better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh. Fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make.